สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนทำดอกไม้จากกระดาษย่นนะคะ เรามาดูกันเลยว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ คือการวาดแบบแบบกลีบนะคะ แบบจะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือกลีบเล็กกับกลีบใหญ่นะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ กลีบเล็กนะคะ จะวาดทั้งหมดสี่กลีบนะคะ แล้วก็กลีบใหญ่นะคะ จะวาดทั้งหมดห้ากลีบนะคะ รวมเป็นเก้ากลีบนะคะ ค่ะ พอเราวาดแบบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดออกมาเป็นแบบนี้นะคะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาทำเกสรกันนะคะ โดยที่ตัดกระดาษมาสี่เหลี่ยมหนึ่งแผ่นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษเศษที่เราตัดไปนะคะ ที่เหลือๆนะคะ ขยำให้มันเป็นรูปกลมๆ ก็ใส่ตรงตรงกลางแผ่นกระดาษสี่เหลี่ยมที่เราตัดไว้นะคะ จากนั้นใช้ก้านสำเร็จรูปนะคะ ทิ่มเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็พันลงมา อย่างนี้นะคะ ก็จะได้เกสรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ด้าย จะใช้ด้ายนะคะ พัน เพื่อให้มันยึดติดกับก้านนะคะ จากนั้นก็มัดเลยค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ คือการทำกลีบดอกนะคะ โดยนำกลีบมา เราจะทำทั้งหมดเก้ากลีบนะคะ เราจะม้วนกลีบเข้านะคะ ตรงรูปหัวใจ ทั้งสองข้างนะคะ เข้าหากันนะคะ ม้วนเข้าหากันนะคะ จะได้รูปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดันเข้าไปข้างในนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เท่านี้ เราจะทำแบบนี้ไปทั้งหมดเก้ากลีบเลยนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนที่สามนะคะ คือการเข้ากลีบดอกนะคะ นำเกสรที่เราทำไว้นะคะ มาใส่กลีบดอกเล็ก ใส่ทั้งหมดสี่กลีบนะคะ จัดกลีบเรียงกันนะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ด้ายนะคะ พัน รอบกลีบให้แน่นๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกลีบดอกจะหลุดได้ พันพัน จากนั้นก็ มัดเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปจน ทั้งหมดนะคะเก้ากลีบเลยนะคะ ค่ะพอเราใส่กลีบดอกเล็กเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่กลีบดอกใหญ่กันเลยนะคะ ทั้งหมดห้ากลีบนะคะ เรียงให้กันให้ดูสวยงามนะคะ จากนั้นก็ใช้ด้ายพันไปค่ะ ดึงให้แน่นนะคะได้นะคะ ก็ใช้กรรไกรตัดด้ายออกเลย ค่ะเมื่อเราใส่กลีบดอกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนที่สี่คือการใส่ใบนะคะ เราจะเลือกขนาดใบที่เหมาะสมกับดอกนะคะ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เราจะใช้เทปกาวนะคะ สีเขียวพันโคน โคนดอกก่อนนะคะ ค่ะพอเราพันแล้วเราก็จะใส่ใบที่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พัน แล้วก็ใส่ใบที่สอง แล้วก็พันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบที่สามนะคะ ก็พันลงไปเลยค่ะ จากนั้นใช้กรรไกรนะคะ ตัด สกอตเทป แล้วก็แต่งใบนะคะ ให้ดูสวยงาม ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ